อ่าสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะพวกผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi ครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอีกแล้วกับเจ้า Yamaha YZF-R6 ปี สองพันสิบเก้า นะครับ บอกเลยคันนี้แต่งโคตรเต็มนะ แท้ทั้งคันนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา สีสวยสดงดงามนะท่านผู้ชม ที่สำคัญแทบไร้ริ้วรอย อ่ะของแต่งมีอะไรกันบ้างนะครับ ปั๊มบนของแบมโบนะครับยันกระปุกน้ำมันเลยนะ แล้วก็ประกับคันเร่งของโดมิโนนะครับ สวยๆนะ แล้วก็ฝั่งมือคลัตช์นะครับ จะเป็นของ ที ดับเบิลยู นะ แจ่มๆเลยคันนี้ ชิวหน้านะครับของ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ เอ เออ แล้วก็อุดกระจกนะครับผม คันนี้ต้องบอกเลยว่าไล่น็อตไทเทมาทั้งคันนะครับ กันล้มล้อหน้านะครับ สวยๆแล้วก็กาดหม้อน้ำนะ แล้วก็จะมีคาร์บอนตรงใต้อกด้วยนะ เออ แต่งเต็มคันนี้ ต่อมาข้อเฟรมคาร์บอนนะครับ ของโมโตซ่านะ แล้วก็ครอบแข้ง จี บี Racing นะ กัดกาดเอกาดพักเท้าก็ยังเป็นคาร์บอนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็คันนี้เลยทีเด็ด ท่อไดนาโมแฮ่ไดนามิกนะครับ ไล่ตั้งแต่คอมันยันปลายคือ full มาเลยนะ คอนี่เป็นไทเท แล้วก็อันนี้เป็นลายแบบยิงทรายนะครับ ปลายคาร์บอนสวยๆ แล้วก็บังโคลนหลังคาร์บอนทรงซิ่งนะ แล้วก็ยันครอบสวิงอาร์ม อ่ะ นิดนึง ปั๊มล่าง นี่ ทีเด็ดเหมือนกันแบมโบ้นะครับ ท้ายสั้นนะครับ พับได้ เอ้ย พับไม่ได้นะท่านผู้ชม ขออภัย แล้วก็มีไฟเลี้ยวนี่ข้างใน แล้วก็นี่เลย เบาะนี่ก็หนัง หนังกลับนะ นิ่มๆ แล้วก็ตรงนี้ คาร์บอนนะครับ นี่ด้านข้างถังก็ยังเป็นคาร์บอน เออ แล้วก็นี่ครอบถังน้ำมันคาร์บอนนะครับ แล้วก็กันรอยฝาถังน้ำมันก็ยังเป็นคาร์บอนนะ กันสะบัดของไฮเปอร์โปรนะครับ แล้วก็แผงคอก็ยังไล่คาร์บอนนะ จัดเต็มแน่นอนคันนี้ มาหน้าไมค์กันต่อ คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้น เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อ อ่า แจ๊เดียวติดเลยนะท่านผู้ชม เสียงเครื่องเงียบๆครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันต่อครับผม อ่าพอเป็นพิธีนะท่านผู้ชม เสียงก็จะนุ่มๆนะคันนี้ไม่ค่อยลั่นมาก สำหรับใครที่สนใจเจ้า อาร์ หก คันนี้นะ ก็ดูรายละเอียดได้ใต้คลิปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นราคาสดดาวน์แล้วก็ผ่อนนะ หรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายในร้านนะ ก็ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย และเน้นย้ำที่สำคัญเลยนะครับ ว่าเพจเราจะมีแค่ชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ แล้วก็โปรไฟล์เนี่ยจะเป็นรูป พี เค เลยนะท่านผู้ชม ถ้าเพจอื่นก็คือปลอมเลยนะ ไม่ใช่ของเรานะ แล้วก็ใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับ ก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราก็จะอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ ใครกำลังหารถสภาพนางฟ้า แต่งเต็มลำขนาดนี้ก็ต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ